ไปอาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางไหน ทางนี้ทางนี้ เข้าไปเลย ขั้นตอนแรกฉีดน้ำล้างตัวให้ทั่วก่อน ฉีดให้ทั่วเลยครับ น้องขนหนามาก ใช้เวลากว่าน้ำจะเปียกทั่วตัวครับ เสร็จแล้วก็ ใช้แชมพู อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ทำให้ระคายเคืองผิว ของผมก็ใช้ ครีมอาบน้ำเด็ก จะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็สำคัญน้องจะต้อง ไม่แสบตาครับ ขยี้ขยี้ขยี้ เปิดน้ำใส่นิดนึง ให้ฟองทั่วตัวน้องเลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณ ตรงตูดนะครับ มันจะเป็นสิ่ง จุดที่สะสมแบคทีเรีย แล้วก็ความสกปรก เราต้องทำสะอาด ทั้งหมดเลย ตอนนี้น้องก็รู้สึก ฟินกับการอาบน้ำมากเลยนะครับ บริเวณหูนะครับ เผื่อมี เห็บหมัดอยู่ตรงบริเวณหูก็ขยี้ออกให้หมด บริเวณเท้า ตรงท้องนี่ก็ สำคัญครับเผื่อมี เห็บหมัดอยู่ก็ ทำสะอาดออกให้หมด น้ำฉีดล้างออกให้หมดครับ อย่าให้เหลือฟอง แชมพูตกค้าง ก็จะทำให้น้องมีผดผื่นคันได้นะ ล้างจนกว่าฟองจะหมด ระวังอย่าฉีดน้ำให้เข้าหูน้องนะครับ ก็อาจจะทำให้หูอักเสบ ได้ ใช้เวลานานนิดนึงครับ ขนหนาล้างออกยาก เสร็จแล้วก็ล้างพื้นสักหน่อยเดี๋ยวลื่นเผื่อมีใครเดินเข้ามา บีบน้ำออกตัวนิดนึง เวลาเช็ดจะได้เช็ดง่ายๆ สะบัดหน่อย นี่ สะบัดสะบัด ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ ผมก็เตรียมเก้าอี้ไปแล้ว ใช้พัดลมเป่าก็ได้ ปกติก็บางคนก็ใช้ไดร์เป่าผมก็จะทำให้แห้งเร็วขึ้นนะครับ แต่ผมก็ใช้พัดลมเป่าก็แห้งเหมือนกัน อาจจะแห้งช้า ช่วงเวลาอาบน้ำก็เป็นช่วงเวลาที่แดดร้อนหน่อยนะครับ ถ้าอากาศเย็น น้องอาจจะเป็น หวัดไม่สบายได้ครับ ใช้แปรงลวดครับ ผมใช้แปรงลวดในการ แปรงขน เพราะตอนเปียกน้ำ ขนก็จะติดกัน ทำให้เราเช็ดยากนะครับ ใช้แปรง ทำให้ขน แห้งได้เร็ว อีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้เรามองเห็น เห็บหมัดในตัวน้องได้ครับ เป็นการหาเห็บหมัดในตัว เจอตัวหนึ่งครับ มันไต่ออกมา ต้องเปิดดู ทุกซอกทุกมุมตามตัวเลยนะครับ ตัวเล็กๆบางทีเราอาจจะมองไม่เห็น อาจจะทำให้เกิดบาดแผล ติด เชื้อแล้วก็ผิวหนังอักเสบได้นะครับ ถ้าไม่หยิบออก การอาบน้ำก็ อย่างน้อยก็ควรจะสัปดาห์ละครั้งนะครับ ถ้าเรา นานๆอาบทีนึงน้องอาจจะมี เห็บหมัดเยอะแล้วก็เป็นโรคผิวหนังได้นะครับ แปรงที่ใช้ก็เป็นแปรงลวด ถ้าแปรงอย่างอื่นแปรงยากครับ เพราะว่า ขนหนา หลังอาบน้ำเราก็จะมานวดตัว น้องจะชอบ ครับเป็นการผ่อนคลาย ครั้งหน้าก็อยากจะมาอาบอีกนะครับ นวดบริเวณตรงหลังตรงเอว ขยุ่มขยุ่มครับ จะได้รู้ว่าขนแห้งด้วยหรือเปล่า ต้องให้แห้งจริงๆนะครับ ถ้าไม่แห้งก็เดี๋ยวมัน มีอาการคันได้ เสร็จแล้วก็ทำสะอาดหูนะครับ ใช้ cotton bud น้องจะชอบมากเลยนะครับ ตอนทำสะอาดหู ต้องทำเบาๆ เผื่อมีน้ำ อยู่ในหูนะครับ ข้างซ้ายด้วย ตอนนี้ขนก็เริ่ม ใกล้จะแห้งแล้วนะครับ น้องก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาแล้วครับ นี่ ระวังตรงดวงตานะครับ ถ้าเกิดดวงตาน้องมีขนไปติดจะทำให้ระคายเคือง น้ำตาจะไหลเปียกบริเวณขอบตา สังเกตได้นะครับ เราก็เอา มือเช็ดออกหรือเอาผ้าเช็ดออกนะครับ ไม่ให้น้องรู้สึกเจ็บครับ อาจจะทำให้ผิวหนังตาอักเสบได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาขนออก เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ